อยากเรียนถามวิทยากรว่า จิตใจคำว่าจิตกับคำว่าใจ กับความคิดและความรู้สึกเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ ให้อธิบายด้วยครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเรียกจิตก็ดีจะเรียกใจก็ดีจะเรียกวิญญาณจะเรียกมนัสจะเรียกมโนอะไรก็แล้วแต่ท่านตรัสว่าเป็นอันเดียวกันนะเพียงแต่ว่าหน้าที่ต่างกันตามแต่จะอธิบายในแง่มุมไหนหรือว่าเรากำลังจะพูดถึงมันโดยความเป็นอย่างไร อย่างเช่นถ้าบอกว่า ถ้าจะบอกว่าเอ่อ ถ้าถ้าจะพูดในขอบเขตของการรับรู้นะธรรมชาติของการรับรู้นะเราก็ต้องพูดว่าเป็นจิตเป็นวิญญาณ คืออย่างบอกว่าวิญญาณธาตุหมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นธาตุทางธรรมชาติที่มีความรับรู้ได้รับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจอย่างนี้ถึงเรียกว่าวิญญาณธาตุนะเป็นเป็นวิญญาณ หรือถ้าจะเรียกว่าเอ่อเป็นเป็นใจนะบางทีก็ใช้ในแง่ที่ว่าใจเนี่ยสามารถรับรู้ สิ่งที่มันเป็นความคิดสิ่งที่มันเป็นนามธรรมสิ่งที่เป็นสุขสิ่งที่เป็นทุกข์แตกต่างจากตาหูจมูกลิ้นกายนะตามีหน้าที่รับรู้รูป หูมีหน้าที่รับฟังเสียงนะครับ จมูกมีหน้าที่ รับรู้กลิ่นนะลิ้นมีหน้าที่รับรู้รสกายมีหน้าที่รับรู้อาการแตะต้องเป็นแข็งเป็นร้อนเป็นอ่อนเป็นเย็นนะครับแต่ว่าใจเท่านั้นที่สามารถรับรู้ความคิดได้รับรู้ได้ว่าตอนนี้มันกำลังสบายหรือว่าอึดอัดรับรู้ได้ว่าตอนนี้กำลังฟุ้งซ่านหรือว่ากำลังสงบอยู่นะไอ้นี่เป็นพูดง่ายๆว่าที่เราเรียกเป็นจิตเป็นใจหรือว่าเรียกเป็นวิญญาณหรือเรียกเป็นมนัสอะไรกันแล้วแต่มันใช้กันตามหน้าที่มันใช้กันตามหัวข้อธรรมที่กำลังพูดถึงส่วนความคิดนะมันเป็นการปรุงแต่งทางจิต เนี่ยอย่างตรงนี้มันมันก็คือมันก็คือสิ่งที่เราจะสามารถพูดคำว่าจิตได้แล้วเพราะว่าเราจะเอามาใช้คู่กับคำว่าเจตสิกนะครับความคิด หรือว่าความปรุงแต่งทั้งหลายทางจิตเนี่ยเรียกว่าเป็นเจตสิกทั้งสิ้นเจตสิกนี่ก็มีทั้งความรู้สึกสบายความรู้สึกอึดอัดนะหรือที่เรียกว่าสุขทุกข์ เจตสิกที่สองก็นะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความจำได้หมายรู้นะ ที่มันกำหนด จดจำอะไรต่างๆได้ที่มันรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วเจตสิกที่สามนะก็อย่างเช่นไอ้ ความคิดปรุงแต่งเป็นดีเป็นชั่ว ความชอบความชังนะหรือว่า อะไรต่างๆทั้งหลายที่นอกเหนือจากความสุขความทุกข์แล้วก็ความจำได้หมายรู้นั่นเหมารวมเป็นไอ้ความปรุงแต่งหรือที่เรียกว่าสังขารขันธ์หมดเลยนะครับ เวลาที่เราพูดว่าจิตกับความคิดแตกต่างกันยังไงเราก็ต้องพูดอย่างนี้แหละว่าความคิดมันถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยสัญญาบ้างสังขารบ้างนะ เพราะเพราะจำอะไรบางอย่างได้นะเพราะกำหนด จดจำอะไรบางอย่างได้มันถึงได้เป็นรากของความคิดขึ้นมานะส่วนความคิดที่มันจะเบนไปทางเจตนาดีหรือเจตนาร้ายอันนั้นเป็นส่วนของสังขารขันธ์นะความคิดมันเกิดขึ้นปรุงแต่งจิตจิตมันจะ เป็นกุศลหรือว่าอกุศลก็ขึ้นอยู่กับไอ้ลักษณะเจตนาว่าเป็นดีหรือเป็นร้ายนะครับความแตกต่างของมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ความคิดเป็นตัวปรุงแต่งจิต ให้มีความเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าหากว่าคิดดีเราสามารถจะมองเอ่อหลักฐานได้ตรงที่ว่าจิตของเรามีความสว่างจิตของเรามีความรู้สึกสบายนะแต่ถ้าหากว่าคิดร้ายจิตของเรามันมีความรู้สึกมืดมีความรู้สึกอับมีความรู้สึกทึบมีความรู้สึกตันนะไม่ไม่สบายไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลของการคิดไม่ดี จิตกับความคิดไม่ใช่อันเดียวกัน แต่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ถ้าทาง ทางจิตวิทยาของฝรั่งเขาจะเรียกความคิดเป็น stream of conscious หมายความว่าเมื่อใดที่เรายัง มี ความสามารถในการตื่นในการรับรู้อะไรต่างๆมันจะต้องมีความคิดไหลมาเทมาอยู่ไม่หยุดนะ แต่ถ้าหากว่าฝึกจิตจนกระทั่งพ้นจากระดับธรรมดาได้เราจะพบว่าความคิดมันหยุดได้นะกระแสความคิดมันสามารถที่จะยุติลงนะ มันกลายเป็นสภาวะทางใจที่รวมดวงเด่นนะเหมือนดวงอาทิตย์สว่างจ้าอยู่ไม่มีความคิดเลยเงียบจากความคิดฟุ้งซ่านนะครับมีแต่เจตนาแค่จะเข้าหรือจะออกจากฌานนะอันนี้ก็คง พูดในขอบเขตเท่าที่จะให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ